สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นส้มหรือวุ้นผลไม้นะคะทำง่ายๆค่ะ ด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ จะทำเป็นเค้กวันเกิดหรือของขวัญปีใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นผลไม้ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวุ้นส้มนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมไม่กี่อย่างค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีส้มนะคะ อันนี้เป็นส้มจีนนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ผงวุ้นค่ะ คุณแม่ใช้ตานางกวักนะคะ แบบอย่างดีนะคะ แบบ เอ ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำเปล่า ส่วนผสมก็ครบแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณแม่ก็จะนำวุ้นมาละลายกับน้ำนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำสะอาดค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ เสร็จแล้วคนให้ผงวุ้นละลายค่ะค่ะ ผงวุ้นของเราละลายดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะพักไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นของเราอิ่มตัวนะคะ ระหว่างที่รอผงวุ้นครบนะ ครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมแกะส้มกันนะคะ ค่ะ ระหว่างที่รอให้วุ้นของเราอิ่มตัวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะมาเตรียมแกะส้มค่ะใส่ภาชนะตามความต้องการได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แกะส้มเป็นส้มจีนนะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะใยสีขาวๆออกค่ะ เนี่ยค่ะ แกะใยสีขาวๆออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ จะได้ไม่ขมค่ะ ประมาณนี้ก็นำมาเรียงค่ะ ใส่ภาชนะนะคะ จะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมนะคะ ได้หมดค่ะนี่ค่ะ นำมาเรียงใส่ภาชนะนะคะ จะทำเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นผลไม้รวมก็ได้ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะทำเป็นของฝากนะคะ หรือจะทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เช่นกันค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการต้มวุ้นนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ แล้วก็หมั่นคนตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้วุ้นติดก้นหม้อนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะในการต้ม แล้วก็หมั่นคนหม้อนะคะ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นติดก้นหม้อนะคะ ค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาเช็คดูนะคะว่า วุ้นของเราละลายไปหมดหรือยังนะคะ โดยการตักขึ้นมาดูค่ะ ถ้าไม่มีเม็ดทรายนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดทรายติดขึ้นมา ตรงตะหลิวนะคะ ก็แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็เทวุ้นลงไปแล้วนะคะ เนื่องจากเราวางไม่แน่นนะคะ เราวางส้มไม่แน่นเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพักไว้นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขาเซตตัวนะคะ พอเขาเซตตัวดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็แช่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะแช่นานกว่านั้นก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็นำวุ้นไปแช่ตู้เย็นครบเวลาแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำมาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นได้ความต้องการเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวุ้นส้มนะคะ หรือวุ้นผลไม้นะคะ เนื้อวุ้นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่แข็งจนเกินไป ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ กำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป หวานกำลังดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ